อันที่หนึ่งคือ ดูก่อนนะครับว่าที่ที่ไปเนี่ยแออัดมากไหมนะครับถ้าสมมุติว่าเป็นที่ที่แออัดมากๆเนี่ยนะครับอาจจะต้องกะเวลาไม่อยู่นานนะครับอันที่หนึ่งอันที่สองคือถ้าออกไปข้างนอกไปตลาดเนี่ยนะครับควรจะใส่หน้ากากอนามัยอันนี้ต้องทำแน่ๆนะครับอันที่3คือเวลาไปสัมผัส สิ่งต่างๆนะครับเวลาไปจับจ่ายใช้สอยเนี่ยนะครับ เช่นหยิบผลไม้หยิบของบนชั้นวางของจากในห้างสรรพสินค้าเนี่ยควรหมั่นทำความสะอาดมือนะครับเพราะว่าเชื้อมันอาจจะติดอยู่ตามสิ่งแวดล้อมได้นะครับ จริงๆก็ต้องคิดก่อนนะครับว่าที่เรารับรู้มาเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ถูกต้องหรือเปล่าเพราะว่าในยุคที่มีการระบาดของโรคระบาดอย่างเงี้ยมันจะมีข่าวมาเต็มไปหมดเลย นะครับแล้วก็ จะมีทั้งข่าวที่จริงไม่จริงนะครับสิ่งที่ทำให้เรากังวลคือเราไปรับรู้ข่าวที่มันไม่จริงนะครับซึ่งอาจจะทำให้เกิดความวิตกกังวลมากเกินเหตุเพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกรับข่าวสารเนี่ยจะเป็นสิ่งที่สำคัญในตอนนี้นะครับเพราะฉะนั้นก็ต้องดูว่าที่เราไปอ่านมาหรือไปรับรู้มาเนี่ยเป็น แหล่งข้อมูลที่เชื่อถือได้หรือไม่นะครับโดยทั่วไปเนี่ยจะแนะนำให้ตามของทางรัฐบาลนะครับแล้ว ก็ดูว่ามีการระบาดอยู่ที่ไหนบ้างนะครับแล้วเราควรจะปฏิบัติตัวยังไงนะครับสิ่งที่คนส่วนใหญ่กังวลก็คือติดหรือยังนะครับซึ่ง มันจะ มีคำนิยามของผู้ที่มีความเสี่ยงสูง นะครับอยู่แล้วเพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าไปบริเวณที่มันมีการระบาดของเชื้อเนี่ยตัวเองอาจจะไม่ได้ติดก็ได้ถ้าเราไม่อยู่ในกลุ่มผู้ที่มีความเสี่ยงสูงเพราะฉะนั้นให้ไปดูนะครับว่ามันมีคำนิยามคำกำหนดว่ายังไงบ้างนะครับอันนี้ก็จะเป็นวิธีการลดความเครียดก็คือพยายามดูว่าตัวเองอยู่กลุ่มไหนแน่นะครับ ก็ความเสี่ยงของการติดเชื้อนะมันขึ้นอยู่กับการป้องกันนะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยความเสี่ยงไม่ได้ขึ้นอยู่กับอายุมันขึ้นอยู่กับโอกาสที่จะไปสัมผัสเชื้อมากกว่า แต่ว่าคนที่สูงอายุเนี่ยเวลาที่ติดเชื้อโควิด -19 เนี่ยนะครับมีโอกาสที่จะมีโรคที่รุนแรงมากกว่าคนที่อายุน้อยกว่าเพราะฉะนั้นอายุ ไม่เป็นความเสี่ยงของการติดเชื้อแต่เป็นความเสี่ยงของการติดเชื้อที่มีอาการและมีอาการรุนแรงจริงๆมันก็เป็นกระบวนการในการที่ทำให้ร่างกายแข็งแรงอย่างหนึ่งเช่นพักผ่อนให้เพียงพอกินอาหารนะครับที่ดีแล้วก็เป็นการดูแลสุขภาพทั่วไปเพราะฉะนั้นการนอนหลับให้พักผ่อนให้เพียงพอเนี่ยก็จะเป็นวิธีหนึ่งนะครับที่อาจจะทำให้ร่างกายเราแข็งแรงแล้วก็เวลาติดเชื้อเนี่ยครับอาการก็จะไม่รุนแรงนะครับหรือว่าโอกาสติดเชื้อก็จะน้อยลง